สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คดีแตงโม คาดเลื่อนสั่งฟ้อง ทนายเดชาเผยอัยการเลื่อนสั่งฟ้องคดีแตงโมออกไปอีก 1 เดือน 7 กรกฎาคม ช่วงเช้าที่ผ่านมา นายเดชาทนายความชื่อดัง โพสต์เฟซบุ๊กในแฟนเพจทนายคลายทุกข์เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา โพสต์ข้อความว่า คดีวันนี้เชื่อว่าคงฟ้องไม่ทัน เพราะยังมีอีกหลายประเด็นที่มีการร้องให้สอบพยานเพิ่มเติม น่าจะเลื่อนไปประมาณไม่เกิน 1 เดือน หวังว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีจะให้ความเป็นธรรมกับคู่ความในคดีนี้ในฐานะทนายแผ่นดิน แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้แจ้งผมว่าวันนี้อัยการเลื่อนการสั่งฟ้องคดีแตงโมนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนจะเลื่อนไปประมาณ 1 เดือน เนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาของอธิบดีอัยการภาค 1สำหรับวันนี้เวลา 9 นาฬิกาอัยการจังหวัดนนทบุรีนัด 6 ผู้ต้องหา คือ 5 คนบนเรือและ 1 กุนซือ ฟังคำสั่งคดีว่าจะฟ้องหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก newsch7.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ